มารยาทการตกปลา ในบ่อตกปลาและหมายธรรมชาติ เบื้องต้น สังคมการตกปลานั้นแน่นอนว่ามีการรวมตัวรวมกลุ่มในการทำกิจกรรมเหล่านี้ ทั้งนัดหมายรวมตัวในกลุ่มเพื่อนฝูง หรือพบเจอกันโดยบังเอิญ แต่ความชื่นชอบนี้นั้นอาจมีจุดมุ่งหมาย จุดประสงค์ที่แตกต่างกันไป บางคนมาเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ คลายเครียด และเมียดเบียร์เย็นๆ บางคนคาดหวังโทฟี่ที่ใฝ่ฝันหา มุ่งมั่นตกด้วยความตั้งใจ บางคนต้องการเมนูอาหารจากปลาที่ตกได้ บางคนตกเป็นอาชีพเพื่อนำปลาไปขายเลี้ยงปากท้อง และบางคนก็ตามเพื่อนตามกลุ่มมาด้วยเท่านั้น เมื่อมีเจตนาและจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันไป ก็มักมีปัญหาในการพบเจอกันของนักตกปลาในแต่ละกลุ่ม ก็อาจจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น เช่น การหวงหมาย การยุแย่พูดแซว การส่งเสียงดังเปิดเพลงกระหึ่มในพื้นที่ที่ใช้ตกร่วมกับคนอื่น การตีเบ็ดพาดสายคนอื่น หรือการทิ้งขยะเป็นต้น วันนี้ขอนำข้อมูลเกี่ยวกับมารยาทการตกปลาที่ดีที่จะทำให้ตกปลาร่วมกันอย่างมีความสุข ซึ่งก็เป็นข้อปฏิบัติที่ควรมีหรือน่าจะมีในขั้นพื้นฐานในสังคมการตกปลา มารยาทการตกปลาบ่อ 1. ไม่พูดจาก้าวร้าว คือไม่กล่าวคำหยาบคาย คำที่น่าอายและสัปดน เพราะคนที่เข้าไปใช้บริการในบ่อตกปลา ไม่ได้มีแต่พวกเราเท่านั้น บางวันอาจจะมีเด็กๆและสุภาพสตรีมาด้วย 2. ไม่ส่งเสียงเอตโร การกระเซ้าเย้าแหย่คนนี้ หรือล้อเล่นกับคนโน้น ส่งเสียงตะโกนไปไกล หลายครั้งหลายหน จนเป็นที่น่ารำคาญแก่ผู้อื่น 3. ไม่นำเครื่องเสียงมาฟังในบ่อตกปลา เช่น เครื่องเสียงพกพา หรือแม้แต่กีตาร์ก็ตาม เพราะเสียงดังกล่าว มันอาจจะไปรบกวนสมาธิของผู้อื่น และปลาก็จะพากันหนีออกไปไกลด้วย 4. ไม่ควรที่จะเข้าไปเบียดผู้อื่น โดยเฉพาะเมื่อเห็นเขาตกปลาได้มาก ก็เข้าไปแย่งตก จนเหลือพื้นที่ในการตกปลาน้อย อย่างน้อยนั้นควรอยู่ให้ห่าง 2-3 เมตร และไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง โยน หรือตีเหยื่อทำมุมเฉียง 45 องศา ผ่านหน้าผู้อื่นโดยเจตนา 5. อย่ากันท่าผู้อื่น โดยการนำสัมภาระมาวางขวางทางไว้ เช่น คันเบ็ดหรือกระเป๋าต่างๆ ทางที่ดีควรจะนำไปฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ลงทะเบียน หรือซุ้มตกปลาของเราเอง 6. ปลาที่ตกได้ ถ้ามันเล็กเกินไป ไม่ตรงตามเจตนาที่ต้องการ ก็ควรรีบปล่อยคืนในบ่อ ไม่ควรที่จะโยนปลาทิ้งไว้บนตลิ่ง หรือกอหญ้าจนตายอย่างน่าเสียดาย 7. การเหวี่ยงหรืออัดปลา ควรจะกระทำด้วยความระมัดระวัง ดูหน้าดูหลังเสียก่อน เพราะจะมีคนที่เดินผ่านมาไม่ทันระวัง อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ กรณีที่มีสายพันกัน ก็ควรที่จะถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน อย่าใช้แต่อารมณ์เป็นหลัก 8. ควรจะพูดจาภาษาดอกไม้กัน ทักทายผู้ที่เขาเข้ามานั่งอยู่ก่อนหน้านี้ เช่น สวัสดีครับ ขอนั่งตกปลาข้างๆด้วยนะครับ หรือไม่ก็ เป็นอย่างไรบ้างครับ ตกปลาได้หลายตัวหรือยังครับ ถึงแม้ว่าจะไม่รู้จักกันก็ตาม ก็จะทำให้ผู้ที่ตกปลาอยู่ก่อนหน้านี้พลอยยิ้มแย้มแจ่มใส และก็จะตอบกลับมาด้วยภาษาดอกไม้เช่นกัน 9. ขณะที่ทำการตกปลา ไม่ควรที่จะอ่อยเหยื่อเกินความเป็นจริง หรืออ่อยประเภทที่ถมลงไปให้ไม่มากไว้ก่อน จนอาจทำให้ปลาท้องอืดตาย หรือไม่ก็จะทำให้น้ำในบ่อเน่าเสียได้ 10. ก่อนจะกลับบ้านควรทำความสะอาดบริเวณที่นั่งของตนเองบ้างพอสมควร อย่างน้อยของที่เหลือใช้ ก็ควรเก็บไปทิ้งที่ถังขยะเป็นต้น มารยาทการตกปลาหมายธรรมชาติ 1. การเข้าหมาย หมายธรรมชาติที่เป็นสาธารณะส่วนรวมนั้น มักมีปัญหาเรื่องการหวงหมาย เช่น หมายนี้ผมอ่อยไว้ หมายนี้ผมบุกเบิกถากถาง หรือหมายนี้ผมมาตกเป็นประจำ ซึ่งก็จะมีเหตุผลให้ตัวเองในแต่ละฝ่าย ก็ควรที่จะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป ได้เพื่อนใหม่ ดีกว่ามีศัตรู 2. การส่งเสียงดังในหมายธรรมชาตินั้น ถือว่าเป็นพื้นที่เปิด มีพื้นที่ให้เลือกตกปลามากกว่าบ่อตกปลา แต่หากมีเพื่อนตกปลาตกร่วมกันเยอะหลากหลายกลุ่ม การส่งเสียงโวยวายเอตโรมากไป ก็สร้างความรำคาญให้เพื่อนตกปลาอื่นๆได้ แต่หากอยู่แค่กลุ่มเราก็จัดเต็มให้คอแหกได้ไม่ว่ากัน 3. เปิดเพลง เล่นกีตาร์เสียงดัง หลายๆท่านไปตกปลา ก็มักนำพาเครื่องเสียงพกพาไปเปิดฟังเพื่อรอปลากิน หากเปิดเพียงเบาๆ ให้เคลิบเคลิ้มเพลินๆ คงไม่มีปัญหาไปกวนใจใคร แต่ถ้าเปิดหรือเล่นเหมือนมีคอนเสิร์ตลง ก็จะรบกวนนักตกปลาท่านอื่น ที่ตกปลารอลุ้นอย่างสงบ อีกทั้งคลื่นเสียงจากเบสที่มาเป็นลูกๆนั้น อาจส่งผลต่อการเข้ากินเหยื่อของปลาอีกด้วย 4. ด้อยค่าอุปกรณ์คนอื่น เช่น การแซวว่าชุดตกปลาถูกๆแบบนี้ ปลาเข้ากินก็พังแล้ว หรือใช้ชุดตกปลาแพงๆ แต่ตกปลาไม่ได้เป็นต้น ซึ่งอุปกรณ์ไม่ว่าจะถูกหรือแพง ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ใช้ที่สามารถซื้อหามาใช้ด้วยตนเองตามความเหมาะสม ซึ่งมันไม่หนักหัวใคร ควรแนะนำกันจะดีกว่านะครับ 5. การตกปลาในแหล่งหมายธรรมชาติที่มีการสัญจร หรือเพื่อนนักตกปลาหนาแน่น เช่น ตามสะพาน สะพานปลา การหวดเหยื่อ ตีเหยื่อ ควรมองข้างหลังว่ามีรถหรือคนผ่านไปมาหรือไม่ ก่อนที่จะหวดส่งเหยื่อไป มิเช่นนั้น อาจโดนรถลากคันไปเที่ยวกับพื้นถนน หรือเกี่ยวหูเกี่ยวตาคนเดินผ่านไปมาได้ 6. การตกปลาบนสะพาน ควรเว้นช่องทางให้เรือผ่านไปมาด้วย เช่น บริเวณกลางสะพาน หรือที่เป็นร่องทางเดินเรือ เพราะเรือที่ขับผ่านไปมา บางครั้งก็มองไม่เห็นนักตกปลาหรือสายเบ็ด จะเกิดอันตรายได้ 7. ทุกที่ที่มีคนหมู่มากเข้าไป สิ่งที่ตามมาคือ ขยะที่เรานำมา หากกลับก็ควรนำกลับไปทิ้งในจุดทิ้ง หรือนำไปทิ้งถังขยะ 8. ปัญหากับเพื่อนร่วมแหล่งน้ำ เช่น ค้นหาปลา ทอดแห ลงอวน ยิงปลา ดำปลา งมหอย ซึ่งมักมีปัญหาอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งแต่ละคนนั้นก็มุ่งมั่นหาปลาหากินตามความถนัดของตนเอง บางครั้งก็โทษใครผิดถูกไม่ได้ หากปลายังเข้ากิน เราก็ตกไปต่อ แต่ถ้าปลาหายก็คิดซะว่าไม่ใช่วันของเรา ย้ายหมายใหม่ซะดีกว่า เพราะอารมณ์ร้อนๆมักนำความเลวร้ายมาสู่ชีวิตเราได้ 9. การตีสายค่อม หรือในทิศทางที่มีเพื่อนตกปลาตีไปอยู่แล้ว ในลักษณะเบียดเข้าหาก็ไม่ควรทำ ควรตีไปในทิศทางตามวงรัศมีด้านหน้าของเราพอ 10. การเข้าไปแทรกหรือชิดกับนักตกปลาที่มาตกก่อน สิ่งที่ควรทำคือ การกล่าวขอร่วมตกด้วย หากผู้มาก่อนให้ตกได้ เราถึงเข้าตกในระยะที่พอเหมาะ อย่าใกล้ชิดมากไป หากพื้นที่จำกัดก็ควรลงคันพอดีพอดี ไม่มากจนเกินไป ครับ เหล่านี้นั้นก็เป็นมารยาทหรือข้อควรปฏิบัติในสังคมตกปลาหมู่มาก ซึ่งไม่ใช่ข้อบังคับนะครับ ใครอยากทำก็ได้ ไม่ทำก็ไม่เป็นไร ดูตามดุลพินิจของตนเองละกัน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อการพักผ่อนทำกิจกรรมตกปลาของเรา จะได้มีความสุข สดชื่น ไม่มีความกดดันใจ สบายใจ ได้เพื่อนเพิ่ม บางที คนที่เราอยากตะบันหน้าวันนี้ อาจคือเพื่อนรักของเราในวันพรุ่งนี้ก็ได้ ขอให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะครับ สวัสดีครับ